อ่าครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการตั้งค่ากล้อง yi dashcam มือสั่นนะ <laughs> แอบมือสั่นนิดนึง ก็คือตัวกล้อง Yi เนี่ยหลังจากที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมาเยอะว่า เวลาเชื่อมต่อผ่านระบบ iOS เนี่ยทำไมมักจะมีปัญหาเชื่อมต่อแล้ว เกิดคล้ายๆกับเหมือน วันที่ที่ปีพศเนี่ยเปลี่ยน แต่ถ้าสังเกตดีๆ ปีพศจะเปลี่ยนเป็นปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด สาเหตุหนึ่งที่กล้องยีเนี่ยอพอปีพศเนี่ยเปลี่ยนเป็นปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ดอะบอกไว้ก่อนเลยว่า แสดงว่าเครื่องคุณเดาไว้ก่อนได้เลยครับ ว่าเครื่องคุณตั้งค่าการใช้งานเครื่องเป็นแบบพุทธศักราช เพราะว่าเครื่องยีเนี่ยมันอ่านปีพศจากตัวเครื่อง ก็ด้วยความว่าสมมติเราเอาเครื่องนี้ connect มันก็จะเปลี่ยนวันที่อะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปที่โหมดการตั้งค่าอะไรพวกนี้มันก็จะทำการอ่านวันที่ให้ตรงกับในมือถือที่เราใช้งานนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อแล้วก็มีตัวนี้ อย่างเงี้ย ผมลองเชื่อมหลายเครื่องละ ไม่ใช่แค่ว่าแค่ที่วางอยู่นี่อ่าเอาเอาง่ายๆเลยคือ พอเราเข้าไปที่แอปนะครับ ก็พอเข้าไปที่แอปเนี่ย พอเราไปกดเซตตรง setting มาเนี่ย พวกเนี้ย เวลาเราเข้าไปตั้งค่าเนี่ย dashcam เนี่ยปุ๊บ อ่า มันก็อันนี้มันเรียกหานั้นปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือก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 ปุ๊บ หรือเวลาเราเข้าโหมด record เนี่ย อ่า มันก็จะมีการให้เราเลือกว่าเอ่อ connect แล้วคือขึ้นมันก็จะขึ้นวันที่ตามในมือถือตามอุปกรณ์ที่เรา connect ไว้ เสร็จแล้วคราวนี้ด้วยความที่ว่าเครื่องเราอะครับ บางทีตั้งปีไว้เนี่ย ตั้งปีไว้เนี่ยเป็นปีพุทธศักราช แต่เครื่องมันสุดแค่ปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด มันจะไปขึ้น สองห้าหกศูนย์ ให้คุณมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าตัวเครื่องมันเขียน database มาคงจะรองรับในความคิดผมนะ มันน่าจะรองรับแค่เป็นปีคริสตศักราชเฉยๆ ฉะนั้นแล้วนะครับ วิธีการตั้งค่าครับไปที่สำหรับคนที่ใช้ iOS นะครับ ไปที่ทั่วไป ไปที่ทั่วไปปุ๊บครับ เข้าไปที่ทั่วไปเสร็จปุ๊บ เลื่อนมาหานี่ครับ ถ้าเห็นวันที่และเวลาไม่ต้องสนใจ เพราะว่าเข้าไปตั้งตรงเนี้ยไม่ได้มีผลอะไรเลยนะ ผมลองแล้ว เนี่ย ตามเนี่ยสองห้าหกศูนย์อะไรเงี้ย ไม่ได้มีผลอะไรเลย ไม่ได้มีผลอะไรเลย กับตัวเครื่องยีเลย เพราะเครื่องมันอ่านรูปแบบครับ พอมันอ่านรูปแบบปุ๊บ ต้องมาดูตรงนี้ครับ ภาษาและภูมิภาค นี่ครับ พอดีไปไปไปเที่ยวพม่ากับลาวมาเลยมีภาษา <laughs> นั้นด้วยครับ พอเข้ามาตรงนี้ครับ จุดที่ต้องไปจุดแรกเลยก็คือจุดนี้เลยครับ จุดเดียวด้วย พุทธศักราชให้เปลี่ยนเป็นคริสตศักราชแค่นั้นครับ กด back กลับครับ แล้วคุณก็ลองเชื่อมต่อที่แอปพลิเคชัน Yi อีกรอบนะครับ เข้าไป Connect ที่แอป Yi เนี่ยอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าวันที่เนี่ยมันเปลี่ยนไหม แต่ผมเดาว่าน่าจะไม่เปลี่ยน แล้วก็ลองผมเคยลองแล้วด้วยก็คือเอาเครื่องที่เป็นพุทธศักราช Connect เสร็จ ผมปิดการ Connect เสร็จปุ๊บผมเอาเครื่องนี้ Connect ต่อ ซึ่งเป็นปีคริสตศักราช มันก็เลยทำให้เครื่องนี้ครับก็คือในเครื่อง Yi เนี่ยวันที่กลับมาตรงกับในเครื่อง Android เพราะว่าคราวนี้แต่จะบอกอย่างหนึ่งเลย Android ตัวที่ผมใช้อยู่ประจำตอนนี้จุดเครื่องนี้มันเป็นโทรศัพท์สำรองผมมันคือ Galaxy เจ สอง Prime นะครับ ก็วันที่และเวลาเนี่ยภาษาและการใส่ข้อมูลพวกนี้แล้วก็พวกวันที่และเวลาเนี่ยมันเป็นรูปแบบนี้ครับ ทำไมมีคนบอกว่าทำไมเอาเอา Android Connect แล้วมันถึงไม่มีปัญหาเรื่องปฏิปฏิทินเปลี่ยนก็เพราะนี่ไงครับ เพราะว่า Android นะครับเกือบทุกตัวเลยครับดูนะครับ ปีครับมันจะขึ้นเป็นปีคริสตศักราชเท่านั้นครับ ไม่มีให้ผมเลือกเป็นปีพุทธศักราชเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ ผมตั้ง auto ไว้อ่ะดูเครื่องนี้นะครับ ไม่เชื่อนะครับ ถ้าไม่เชื่อมาดูนี่ครับ Samsung Galaxy เอส สาม ครับ เอ้ย เอส สี่ ครับ มาดูที่เครื่องนี้นะครับ รูปแบบวันที่นะครับ time zone time zone เนี่ยไม่เกี่ยวเพราะ time zone คือบริเวณนั่นปุ๊บนี่ตั้งค่าวันที่ อันนี้ผมตั้ง auto ไว้หมด นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ ภูมิภาคครับ มีพศให้ผมเลือกไหมครับ ไม่มีอีกเช่นกัน แต่มีให้เลือกว่าจะเอาวันเดือนปีนำอันไหนแล้วแต่ ผมก็ตั้งที่ผมเคยตั้ง แล้วมาเครื่องนี้ครับ Samsung อ่า Galaxy Tab นะครับ พอมาดูที่วันที่และเวลา วันที่และเวลาปุ๊บ รูปแบบวันที่เหมือนกันเลย แล้วก็ไปดูอ่า Android บางตัวก็มีอย่างที่ผมเอามาทดลองใช้กับกล้องยีเนี่ย ก็จะมีอีกอันนึงก็จะอ่าจะเป็นอ่า ASUS Zenfone ห้าอ่าเราข้ามยี่ห้อเลยนะ เพราะนี้วางไว้ที่สามเครื่องอันนี้ไม่เป็น Samsung เหมือนกันหมด ผมไปดู ASUS Zenfone ห้า ก็ผลสุดท้ายมาก็เหมือนกันกับผลที่ได้มาก็คือ ASUS หน้าเมนูเป็นปีพศเป็น สองพันสิบเจ็ด ฉะนั้นแล้วครับเวลา Connect อะครับ มันก็เลยเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ตลอดนะครับ ซึ่งจะไม่มีผลทำให้ตัวกล้องยีเนี่ยมีมีการเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงจากยังไงดี มันเลยมันเลยมันมันเลยทำให้พศไม่เปลี่ยน แต่หลายคนอ่ะ พอเห็นวันเปลี่ยนปุ๊บ โอ๊ยตกใจ นึกว่าวันเปลี่ยน วันไม่เปลี่ยนครับ เปลี่ยนพศครับ ถ้าคุณดูดีๆนะครับ เครื่องมือถือคุณตั้งไว้ยังไง มันจะขึ้นตามนั้นนะครับ อย่างผมนะครับ ก็พอหลังจาก Connect ตรงนี้เสร็จนะครับ ตรงเนี้ยหลังจากที่ผมแก้ไว้แล้วนะครับ ตัวอย่างรูปแบบเนี่ยนะครับ เป็นอ่า อันเนี้ยนะครับ เป็นรูปแบบเป็นรูปแบบที่ว่าเป็นปีคศเนี่ยครับ ก็ทุกอย่างก็ออกมาปกติกล้อง Connect กลับมาก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องไปตั้งค่าอื่นๆอะไร แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวของ iPad ผมจะต้องเปลี่ยนกลับ เพราะว่าผมถนัดใช้งาน iPad เป็นปีพุทธพุทธศักราช นะครับ แต่ในมือถือเนี่ย เพราะว่าส่วนมากยังไงแล้ว Connect กับรถผมไม่ค่อยได้เอา iPad Connect อยู่แล้ว ผมเอามือถือ Connect เดี๋ยวผมอันนั้นผมตั้งเป็นปีคริสตศักราชไว้ ยังไงแล้วนะครับ ลองไปแก้ลองไปปรับดูดูกันว่า แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันแล้วกันครับว่าการใช้งานเนี่ยของคุณที่ใช้งานอยู่เนี่ย คือมีเจอปัญหาอะไรไหมหรือเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างออีกอันนึงนะครับที่จะต้อง อ่านั่นนิดนึงก็คือตัว ตัวนี้ครับ พอดี เอาง่ายเลยการทำเฟิร์มแวร์เนี่ยการที่ผมจะต้องอัพเฟิร์มแวร์เครื่องเนี่ย อ่าอันเนี้ยตอนเนี้ยเฟิร์มแวร์ที่อ่าจำหน่ายอยู่ที่ผมได้ตัวเครื่องมาเนี่ยของร้านเนี่ยครับเขามีการอัพเฟิร์มแวร์เป็นภาษาอังกฤษมาแล้ว แล้วก็เป็นเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดแล้ว แล้วก็ดีที่สุดณตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือ ไม่ไปทำให้อ่ามุมภาพมุมมองกล้องเปลี่ยน เขาบอกว่าเพราะว่าเฟิร์มแวร์รุ่นเก่าเนี่ยมันจะมีที่ทำมันจะมีการทำให้เฟิร์มแวร์ มุมมองภาพเนี่ย แคบลงมานะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับการเขียน ให้มุมมองภาพมันแคบลงมา แล้วก็สองก็คือระบบ ADAS เนี่ยจะเปิดใช้งานไม่ได้ แต่โดยปกติแล้วถ้าใครที่ต้องการภาพความละเอียดสูงเนี่ย ADAS มันก็จะไม่ทำงานอยู่แล้ว ระบบ ADAS นะครับ มันอยู่ในรถยนต์ แล้วก็อยู่ในกล้องติดรถยนต์หลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ แต่ว่าพูดถึงในส่วนของ Yi เองเนี่ย พอเอามาทำเป็น Yi Dashcam เนี่ย ระบบ ADAS เนี่ยที่ ตั้งค่ากันตรงนี้นะครับ manual เดี๋ยว อ่า ไอ อันนี้อ่าไอระบบ ADAS เนี่ย ก็คือ เนี่ยครับ ถามว่ามัน sensitive ไหม คือ มันไม่ มันไม่ได้มากับรถโดยตรง มันไม่รู้ว่าระยะฝากระโปรงหน้าเนี่ยของคุณเนี่ย เนี่ยมันถูกผิดมากน้อยขนาดไหน นะครับ อันนี้คือการ เนี่ยครับ มันมีguideline มาให้บอกเลยนะครับ ว่าถูกตั้งยังไงให้ ADAS เนี่ย work ทำงานนะครับ เพราะว่าผมมาลองมาหมดแล้ว อันนี้ ADAS off on แล้วก็อ่าอ่า on calibration success อ่าอันนี้มันก็จะเตือนมั่งไม่เตือนมั่งก็คือมีการหาพบหรือไม่พบ มันจะมีระดับบอกครับว่าประมาณไหนนี่ถ้ารถเบียดข้างมากก็เตือนอะไรก็เตือนเส้นหาไม่เจอก็ไม่เตือน คือระบบนี้เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่คนมักจะคิดว่าเฟิร์มแวร์มีปัญหาหรือเปล่าทำไม ADAS เนี่ยถึงถึงได้มีปัญหา แต่เอาง่ายๆว่าร้านที่ผมซื้อกล้องเขามาเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแน่นอน แต่มันจะพูดเป็นสำเนียงจีนนิดนึงนะถ้าฟังดีๆมันจะแบบว่าแอบติดตลกนิดนึง แต่ว่าระบบ ADAS ที่ให้มาในกล้องยีนะครับ คือเป็นระบบที่ ถามว่า ถ้าทำงานนะครับ ถ้าจะเปิดให้กล้องทำงานได้เนี่ย คุณจะต้องตั้งกล้องไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ทับสามสิบ เพราะว่าตัวกล้องนะครับ มันจะต้องอ่านแล้วก็นำไปประมวลผล นะครับ ไปประมวลผลเพื่อให้ได้เพื่อให้ได้การเตือนระบบ เอ ดี เอ เอส เนี่ย มันถึงจะทำงาน นะครับ มันถึงถ้าเกิดเราไปปรับการตั้งค่าที่ไม่ใช่ หนึ่งพันแปดสิบ ทับสามสิบ เนี่ยครับ คือ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีเนี่ย ถ้าไม่ใช่โหมดนั้นเนี่ย ก็จะไม่ทำงาน รวมถึงโหมด Ultra Ultra เอช ดี ด้วยก็คือที่ไม่ใช่ คือ คือไม่ใช่โหมด หนึ่งพันแปดสิบ เพราะ หนึ่งพันแปดสิบ เป็นโหมด Full เอช ดี ใช่ไหม แต่ว่าโหมด Ultra เอช ดี ที่คือค่าทั้งค่ามันจะ สองพัน กว่าหรือไงเนี่ยแหละ อันนั้นนะครับ อันนั้นก็โหมด เอ ดี เอ เอส เนี่ยก็จะไม่ทำงานเหมือนกัน เพราะว่า อ่า คือโปรแกรมมันจะอ่านไม่ทัน เราอย่าลืมนะครับว่ากล้องเนี่ยมันไม่ได้ราคาสูงมากนะครับ ที่ว่าถึงขนาดว่าโอ้โหอัดเป็น Ultra ด้วย แล้วก็ อ่า น่าสามารถที่จะ ทำ อย่างแบบอย่างอื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาเจอตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็มาเจอตรงนี้ครับ มาเจอตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ก็คือสำหรับใครนะครับที่อัดโหมด Ultra ไว้นะครับ แล้วทำการดึงผ่าน เอ๊ะ ผมลบไฟล์ออกไปแล้วแน่เลย นะครับ จริงๆด้วยลบไฟล์ออกไปแล้ว อ่า เอาง่ายๆเลย อีกกรณีหนึ่งสำหรับใครที่ตั้งค่าความละเอียดสูงสุดนะครับ ก็คือโหมด Ultra เอช ดี นะครับ แต่มันจะแค่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที แต่ไฟล์ด้วยความไฟล์มันใหญ่มากและชัดมาก สิ่งหนึ่งนะครับที่เกิดปัญหาก็คือ พอโหลดลงมาจากกล้องแล้วเนี่ย รุ่นนี้อ่านไม่ได้ครับ มาแต่เสียง รุ่นนี้ มาแต่เสียง รุ่นนี้มาครับ แต่ภาพโดนบีบลง รุ่นนี้มาแต่เสียง <laughs> แล้วก็ที่ผมถืออยู่นี่ครับ ก็มา มา มา อ่า อ่านได้แต่ภาพ